สวัสดีครับ เจอลุงช่างวันนี้นะครับ วันนี้ลุงช่างจะมาว่าด้วยเรื่องของกระจก แต่ไม่พูดถึงกระจกธรรมดาละ เราจะมาพูดถึงกระจกนิรภัยอ่าเรามาดูกันว่ากระจกนิรภัยมีอะไรบ้าง กระจกนิรภัยนะครับ ถ้าเราจะเคยได้ยินชื่อ เราจะเคยได้ยินชื่ออยู่สองชื่อนะครับ คือกระจก Temper Glass และ Laminate Glass อ่ะ ลุงช่างว่าทีละตัว เอา Temper Glass ก่อน Temper Glass เนี่ยคือกระจกธรรมดาที่ถูกเอาไปทำกระบวนการกระบวนการหนึ่งให้มันมีคุณสมบัติที่ดีขึ้น แล้วก็ถูกนำมาใช้งานอ่ะกระบวนการที่ว่านี้ก็คืองี้ครับ Temper Glass คือการเอากระจกเกือบทุกชนิดที่เป็นกระจกเรียบนะครับ กระจกใสธรรมดาที่เรารู้จักกันนี่แหละ เขาเรียกว่าเอาไปอบด้วยความร้อน หกร้อยห้าสิบ องศาซี แล้วใช้ลมเย็นเป่าให้เย็นลงในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือกระบวนการที่เอากระจกธรรมดาไปทำ แล้วผลที่ได้มันออกมาคือ Temper Glass คุณสมบัติหลักที่ส่วนใหญ่เรามักจะจำแม่นเลยของ Temper Glass คืออะไรครับ เวลาแตกเหมือนกระจกหน้ารถยนต์ถูกไหมครับ เวลาแตกมันจะไม่เป็นเขาเรียกอะไร ไม่เป็นแหลมๆอ่ะ มันจะเป็นเหมือนลูกๆ เป็นเม็ด อ่า มันจะเป็นเม็ดกระจก พอแตกเพลาะมันจะเป็นเม็ดกระจกร่วงลงมา มันก็จะไม่ทำอันตราย ส่วนที่ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ลุงช่างข้ามมาแล้วกัน มันเป็นเรื่องของคุณสมบัติที่เอากระจกไปทำแล้วมันเกิดแรงเส้นแรงอะไรต่างๆ ช่างมัน ทีนี้คุณสมบัติหลังจากมันเป็น temper glass แล้วเนี่ย มันก็เริ่มมีคุณสมบัติของซูเปอร์แมน เหมือนกระจกที่ดีขึ้นมาอีกก็คือว่ามันมีความแข็งแรงกว่ากระจกธรรมดาเนี่ย สามถึงห้า เท่านะครับ ทั้งการต้านทานแรงอะไรต่างๆเนี่ย สามถึงห้า เท่านะครับ กันความร้อนได้ดีขึ้น แต่ไม่ใช่กระจกกันไฟนะครับ ไม่ใช่กระจกทนไฟ เพียงแต่กันความร้อนได้ดีขึ้นกว่ากระจกธรรมดา ที่สำคัญคือมันมีความ safety ไงนะครับ มีความ safety คือแตกแล้วเป็นเม็ด แตกแล้วไม่ทำอันตราย เราจึงเรียกกระจก temper glass ว่าเป็นกระจกนิรภัยอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมันได้คุณสมบัติอย่างนี้ เราก็เอาไปใช้งานอะไรได้บ้าง ตรงไหนที่มันต้องการความแข็งแรงมากกว่ากระจกปกติ ก็เอา temper glass ไประบุไปใช้งาน เช่น เคยเห็นกระจกบานเปลือยไหมครับ ที่เราไม่ใส่เฟรม เสร็จแล้วเราก็เขาจะจับด้วยตัว fitting อ่าเป็นทั้งบานเป็นกระจกเลยไม่มีกรอบไม่มีอะไร ตัวนี้ต้องใช้ temper glass ใครเปิดปิดเปิดปิดไม่แตกราวกันตกที่เป็นกระจกต้องเป็น temper glass กระจกที่เป็น curtain wall ที่เราเห็นตึกสวยๆที่เป็นแผงกระจกอะไรต่างๆนานา ส่วนใหญ่ก็จะใช้ temper glass เพราะว่าถ้าเกิดมันต้องแตกมันก็จะไม่อันตราย และอันที่สองคือหนึ่งคือมันทนไงอย่างที่ลุงช่างบอกแล้ว พอมันทำกระบวนการออกมาแล้วเนี่ยมันทนกว่ากระจกธรรมดานะครับ ทนต่อแรงลม ทนต่อการสั่นไหวอะไรต่างๆได้ดี เพราะฉะนั้นตู้อาบน้ำเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันต้องไปใช้รับน้ำหนักรับแรงอ่ะพูดง่ายๆอ่ะชัวร์ๆก็คือระบุไปเลยว่าใช้ temper glass นะครับ ทีนี้ มันเหมือนจะเป็นพระเอกนะ มันก็ดีสิ ถ้างั้นจะไปใช้กระจกธรรมดาทำไม อ่ะแน่นอน พอไปทำ tempered glass มันก็ต้องแพงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อที่ต้องระวังข้อหนึ่งก็คือว่า ต้องเจาะรูต่างๆเนี่ย ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำกระบวนการ tempered glass นึกออกไหมครับ เราจะไม่เอากระจกที่ไปทำ tempered glass เสร็จแล้วเอามาเจาะรู เขาจะต้องเจาะตัดอะไรต่างๆ มีมุมอะไรเป็นรูปเป็นร่างให้เรียบร้อย แล้วก็สั่งทำออกมาเป็น tempered glass ข้อควรระวังก็คือต้องเหมือนกระจกทั่วไปแล้วครับ อย่าใช้ของมีคมของแหลมไอ้ที่เช็ดกระจกแบบที่มีโลหะอะไรต่างๆเนี่ยห้ามใช้กระจกไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับไอ้อะไรเล็กๆไปกรีดเนี่ยกรีดเรานึกว่ามันไม่เป็นไรกรีดเล็กๆ แต่ว่านั่นคือการตัดกระจกเลยนะ จะบอกให้นั่นคือการตัดกระจกเลย ถ้ามันปึ้งมันแตกได้เลย มันแตกด้วยตัวเองได้เลย แล้ว tempered glass เนี่ยในพันแผ่นเนี่ยมันจะมีการแตกประมาณแปดแผ่น คือคือแตกเองเลยอะทำเสร็จแตกเองเลยแตกเป็นเม็ดๆเลยนะครับ มันก็มีอัตราการสูญเสียอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับถูกไปเอากระจกไปกระทำชำเราอย่างนึงอะนึกออกไหมมันก็จะมีบางอันที่มันทนไม่ได้มันก็แตกก่อนนะครับ แต่ถ้าผ่านมามันก็เป็นกระจกที่แข็งแรงขึ้นโอเคไหมนะครับทำความสะอาดส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำยาล้างกระจกธรรมดาแล้วเช็ดด้วยผ้า หรือว่าพวกผ้าดูป้องอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ใช้พวกน้ำยาที่เป็นกรดต่างๆเนี่ยห้ามใช้ ส่วนใหญ่เราจะใช้ tempered glass กัน บางทีเราไม่รู้หรอกแต่สถาปนิกหรือพวกแบบจะระบุมาในในสเปคอยู่แล้ว เราก็เห็นเราก็นึกว่ากระจกธรรมดา เราก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้เป็น tempered glass หรืออันนี้กระจกธรรมดา แต่ในงานออกแบบเราจะ รู้กัน แต่ในฐานะเจ้าของบ้านบางทีเราดูแบบของเรา เอ้ยถ้ามันเขาออกแบบมามีตู้กั้นอาบน้ำอย่างเงี้ยเป็นกระจกเนี่ยเราก็อาจจะถามได้ว่า เอ้ยช่างนี่ใช้กระจกอะไรให้หนูคะ เป็น tempered glass หรือเปล่า อ่า หรือว่าเอ้ยกระจก บานเปลือยเราเห็นว่ามันต้องแข็งแรงเราบอกขอเปลี่ยนเลยนะคะ ขอเปลี่ยนกระจกเป็น tempered glass ราวกันตกเนี่ยถ้าไม่ได้ระบุมาหนูขอเปลี่ยนเป็น tempered glass เลยนะคะ คิดตังค์เพิ่มอีกหน่อยก็ยังโอเคนะ ยังดีกว่านะครับ อ่ะ อันนี้คือ tempered glass เมื่อกี้พูดบอกมีสองอย่างถูกไหมครับ อีกอย่างหนึ่งคือกระจกลามิเนต อย่าสับสนนะครับ บางคนสับสนระหว่างลามิเนตกับ tempered glass ลามิเนตคือกระบวนการอีกอย่างหนึ่งคือเอากระจกตั้งแต่สองแผ่นมามาแปะติดกัน แต่ถูกคั่นด้วยฟิล์ม มันจึงใช้คำว่าลามิเนต ลามิเนตเนี่ยก็คือมาจากฟิล์มนี่แหละ มันเป็นกระจกนิรภัยได้ไง ก็คือเวลามันแตกมันก็จะไม่ร่วงลงมา เพราะมันจะติดอยู่กับฟิล์ม เคยเห็นใช่ไหมครับ มันจะมีฟิล์มข้างในมันก็จะติดแตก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 แต่ติดอยู่กับฟิล์มนั่นแหละ มันก็เลยเรียกว่ากระจกนิรภัยรูปแบบหนึ่งนะครับ แน่นอนพอกระจกสองแผ่นมาติดกันคั่นด้วยวัสดุฟิล์ม คุณสมบัติด้านการความร้อนเลือกฟิล์มได้เลย ฟิล์มจะทำงานกันยวง ยู วี อะไรก็ว่าไปได้ดีกว่านะครับ แข็งแรงขึ้นแน่นอน กันเสียงดีขึ้นแน่นอน เพราะอะไร เพราะมีฉนวนกั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง อันนี้จะถูกใช้เป็นพวกกระจกที่ต้องการกันพวกเสียงเนี่ยจะใช้กระจกลามิเนตนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ curtain wall ด้วยก็ได้นะครับ กระจก tempered glass เอามาประกบกัน ด้วยฟิล์มเป็นกระจกลามิเนตก็ได้นะครับเพราะกระจก tempered glass ก็คือกระจกอย่างหนึ่งเพียงแต่ถูกเอาไปทำให้แข็งแรงขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าสับสนระหว่าง tempered glass กับลามิเนต tempered glass คือกระจกที่ถูกเอาไปทำกระบวนการอบด้วยความร้อนอ่าแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นส่วนลามิเนตคือกระบวนการที่เอากระจกตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปมาประกบติดกันนะครับแล้วคั่นด้วยฟิล์มลามิเนตส่วนฟิล์มจะมีคุณสมบัติกรองแสงอะไรต่างๆก็ว่ากันไปสะท้อนหรือไม่สะท้อนหรือให้แสงทะลุก็ว่ากันไปนะครับมีหลากหลายมากโอเคไหมครับทำความรู้จักกับกระจกสองแบบนี้ขึ้นมาเราจะได้รู้โอ้ไหนๆเรียนรู้เรื่องประตูหน้าต่างไปแล้วอลูมิเนียมเวเนียมก็พูดกันไปแล้วค้างเรื่องกระจกอยู่ก็เลยแบบเออเอากระจกมาพูดให้มันจบเลยดีกว่าว่าเออตอนกระจกเนี่ยมันก็มีกระจกธรรมดานะมีกระจก tempered glass นะมีกระจกลามิเนตนะเราอาจจะสเปคเข้าไปก็ได้อย่างเช่นเราไม่อยากปลูกบ้านใหม่อยากจะกันร้อนกันเสียงเอาแข็งแรงด้วยยอมเสียตังค์เพิ่มอีกนิดบอกช่างบอกอลูมิเนียมบอกเฮ้ยหนูขอลามิเนตเลยนะเอาสองชั้นคั่นฟิล์มให้หนูใส่ฟิล์มกัน ยู วี ให้เลยเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถยนต์เลยอ่าประมาณเนี้ยก็สเปคลงไปแน่นอนก็ต้องจ่ายสตังค์เพิ่มสำหรับความต้องการที่พิเศษขึ้นโอเคไหมครับจะได้แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นสำหรับคนที่พอมีกำลังนะโอเครู้จักกับกระจกเพิ่มขึ้นก็เท่ากับเรารู้จักประตูหน้าต่างครบแล้วนะสำหรับซีรีส์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากช่องลุงช่างเหมือนเคยใน Facebook ก็ติดตามกันในเพจคุยกับลุงช่างกดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First ไว้ด้วยเพราะใน Facebook นี่ถ้าลุงช่างไม่ได้ยิง ad เขาก็แทบจะไม่ยิงอะไรไปให้ถึงเรานะครับนอกจากเรากด See First ไว้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับง่ายๆนะครับเวลาคลิปใหม่ลงมาปุ๊บมันก็จะเตือนเรานะครับว่างก็กดเข้ามาดูกันมีปัญหาเหมือนเดิมครับสอบถามเข้ามาในทุกช่องทางที่ลุงช่างให้ไว้นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Savannah.